วันนี้นะคะจะมาแชร์เทคนิคการแต่งหน้าให้ติดทนยาวนาน มันดูเหมือนแก้มเราแดงจริงป่ะเหมือนออกกำลังกายแล้วแก้มแดงจริงๆยิ่งพอเราออกกำลังกายอะสวยกว่าตอนแรกอีกนะคะเนี่ยฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในช่วงกักตัวอยู่บ้านกันอยู่เลยนะคะ แล้วเราก็หากิจกรรมทำวนกันไปไม่ว่าจะปลูกต้นไม้
ทำอาหารทำกับข้าว
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะขอเปลี่ยนแนวมาพาทุกคนนะคะ ออกกำลังกายลดพุงลดหุ่นกันบ้าง เพราะว่าช่วงเนี้ยกินกันนอนกินกันนอนสลับกันไป วันนี้นะคะเจนก็เลยไป search อินเทอร์เน็ตมาและก็เจอท่าลดพุงสี่ท่าง่ายๆทำไม่ยากนะคะมาให้เพื่อนๆดูในวันนี้ค่ะ เนื่องจากว่าช่องเราเป็นช่อง beauty จะไม่ให้แต่งหน้าเลยจะออกกำลังกายสดๆก็คงไม่ได้เจนเลยคิดว่าจะมาแชร์เทคนิคการแต่งหน้าให้ติดทนยาวนาน ไม่ว่าจะเจอเหงื่อเจอฝนหน้าร้อนแดดออกหน้ามันขนาดไหนก็ตามนะคะ ก็ติดทนอยู่นานแน่นอนค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเจนจะเริ่มต้นที่กันแดดเลยนะคะ วันนี้จะใช้ Oriental Princess Natural Sunscreen Brilliant UV Shield for Face SPF 50บวก PA 3บวกเขย่าก่อนเลยนะคะ เพราะอันนี้เป็นเนื้อน้ำนมนะคะ บางเบามากและสามารถปกป้องได้ทั้ง UVA และ UVB รุ่นนี้เนี่ยกันน้ำกันเหงื่อได้ดีค่ะ จะไปไหนมาไหนต่างจังหวัดออกกำลังกายหรือไปทำงานนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลย กันแดดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะตามด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ Oriental Princess Beneficial Velvet Tint Color เขาก็เป็น tint เนื้อกำมะหยี่นะคะ สวยจบในแท่งเดียวเลยเพราะว่าเป็น multi function นะคะ สามารถทาที่แก้มก็ได้ ตาก็ได้หรือที่ปากก็ได้ค่ะ มีทั้งหมด 3 สี สีสวยชัดเปล่งประกายติดทนนานตลอดทั้งวันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติต่างๆนะคะ ที่บำรุงด้วย อย่างเช่นแครนเบอรี่ โกจิเบอรี่ และ peony ค่ะสำหรับลุคในวันนี้นะคะ เจนคิดว่าจะใช้เบอร์ 02 Orange แต้มที่แก้มก่อนเลย แต้มมานิดหน่อยแล้วก็ค่อยเกลี่ยนะคะทำเหมือนกันกับอีกข้างหนึ่งนะคะ การใช้เนื้อครีมแบบนี้นะคะ จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยติดทนยาวนานมากกว่า ถ้าเราใช้เป็นแบบฝุ่นเนี่ยบางทีนะคะ สีปัดแก้มอาจจะหลุดได้เร็วนะ คือปกติเจนจะชอบปัดแก้มเป็นกลมๆเล็กๆใช่ป่ะ แต่ว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยจะอยากให้ลุคมันดูแบบเฮ้ยเหมือนเราเหงื่อออกเหมือนเราออกกำลังกายแล้ว burn แคลอรี่จริงๆนะคะ ก็เลยจะปัดแก้มพื้นที่ใหญ่กว่าปกติที่เจนเคยปัดนิดนึงนะคะ ตรงไหนที่เราต้องการเพิ่มเราสามารถบิวเขาอีกชั้นหนึ่งได้ ตอนนี้เนี่ยมันอาจจะดูเยอะจนเกินไปใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะ เพราะเดี๋ยวเจนจะใช้แป้งผสมรองพื้นตบไปทีนึง มันก็เลยจะดูพอดีมากขึ้นค่ะ เจนก็จะทาที่ปากด้วยนะคะ สีเดียวกันแต่จะแต้มไม่เยอะ แล้วก็ใช้นิ้วมือนะคะ ในการเกลี่ยให้มัน smooth มากขึ้น จะเอาที่เหลือนะคะ มาทาที่ตาหน่อยเป็นอายแชโดว์นะคะ แต่ว่าไม่เยอะจนเกินไป ให้ตาดูมีมิติมากขึ้นเหมือนเราทาอายแชโดว์นะคะ เดี๋ยวเจนขอเก็บผมหน้ามานิดนึงแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ ต่อมานะคะจะใช้แป้งผสมรองพื้น อันนี้เนี่ยก็คือ Beneficial Ultimate Coverage Foundation Powder เวลาแต่งหน้าไปออกกำลังกายนะคะเจนก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ลงรองพื้นเท่าไหร่ เพราะมันจะหนักหน้าจนเกินไป หน้าจะไม่ได้หายใจ ถ้าเราต้องการการปกปิดเนี่ยแนะนำให้ใช้แป้งผสมรองพื้นดีกว่า วันนี้นะคะเดี๋ยวจะใช้เป็นเบอร์ 01 Ivory นะคะ จะเริ่มจากกลางหน้านะคะ แล้วค่อยเกลี่ยออกข้างแบบนี้ค่ะ ใช้วิธีก กดๆนะคะ ไม่ใช่เป็นการถูเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสีปัดแก้มที่เราลงไปตอนแรกเนี่ยมันจะหายไปหมดนะคะ และการ tap แบบนี้เนี่ยจะทำให้แป้งหรือว่ารองพื้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะติดทนมากกว่า และก็ยังทำให้ผิวดูเรียบเนียนด้วยเจนเปรียบเทียบให้ดูข้างที่เจนทาแล้วกับข้างที่เจนยังไม่ทานะ เห็นความแตกต่างไหมปกปิดดีคุมมัน นอกจากนี้นะคะยังช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ด้วย และผิวจะดูยกกระชับขึ้นจากภายในค่ะ มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์และยังช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นยาวนานได้ตลอดทั้งวันค่ะ ตอนนี้เนี่ยน่าจะดูขาวเท่ากันไปหมดเลยใช่ไหมคะ เพราะงั้นเนี่ยจะขอเพิ่มเติมโดยการใช้แป้งผสมรองพื้นสีที่เข้มขึ้นนะคะ เบอร์ 03 เพื่อมาทำ contour shading นิดนึงให้หน้าดูมีมิติมากขึ้นค่ะ หลายๆคนเนี่ยชอบเข้าใจว่าเราต้องซื้อพวก bronzer shading เพื่อมาทำการ contour หน้าใช่ปะไม่จำเป็นเลยค่ะ เราสามารถใช้แป้งผสมรองพื้นที่สีเข้มขึ้น 1-2 เฉดในการ shading กรอบหน้าได้ค่ะ ต่อมาเจนก็จะ shading จมูกนิดนึงแล้วกันนะคะ โดยใช้แปรงที่เล็กลงมานะ เอาละค่ะเรียบร้อยนะคะ ต่อมาจะใช้นี่เลย Oriental Princess Beneficial Brow Designer 24 Hour Waterproof Eyebrow Gel ติดทนยาวนาน 24 ชั่วโมงกันน้ำกันเหงื่อ เขียนง่ายให้คิ้วเรียงเส้นสวย พร้อมสารบำรุงจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงคิ้วให้สวยสุขภาพดี แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเราลงกันแดดที่หน้าแล้วใช่ไหมแต่เราต้องอย่าลืมลงกันแดดที่ผิวตัวด้วยนะคะ วันนี้จะใช้นี่เลย Oriental Princess Natural Sunscreen Ultimate UV Block for Body SPF 50 บวก PA 3บวกสูตรนี้นะคะ สามารถปกป้องผิวได้ทันทีเลย นอกจากนี้เนี่ยยังมีค่า SPF สูงถึง 50 สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ดี ไม่ว่าจะลงทะเลไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยหรือว่าออกกำลังกายกันเหงื่อแน่นอนค่ะทาที่ผิวเลยเห็นไหมเนื้อเขาจะแน่นอยู่นะ ถูแป๊บเดียวก็จะซึมเข้าผิวเลยนะคะ ประหยัดเวลาไปมากเลยค่ะ หลายๆคนชอบลืมทากันแดดที่คอแล้วคือคอเหี่ยวมาก คือช่วงนี้เนี่ยเจนมีหน้ามา เพราะงั้นเนี่ยใช้ชีวิตอาจจะลำบากกว่าปกตินิดนึงเจนม้วนม้วนม้วนเขาแบบนี้ใช้กิ๊บหนีบเขาเข้าเลย แต่ว่ามันก็จะมีลูกผมเห็นไหมมันยังมีลูกผมน่ารำคาญมาก เจนก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้สเปรย์ Oriental Princess Natural Salon Styler Time to Shine Holding Spray for all hair type อย่ามาเกะกะหน้าฉัน ฉีดที่มือก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยลูบๆเอา มันจะทำให้ทุกอย่างล็อก สเปรย์ตัวนี้เนี่ยสามารถปกป้องผมเราจากแสงแดดได้อีกด้วย ถนอมความชุ่มชื้นและให้เส้นผมของเราแข็งแรงค่ะ นี่เห็นไหมเรียบกริบก็พร้อมไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 นอนราบไปกับพื้น ตีขาขึ้นลงซ้ายขวาทำในความเร็วที่ดีทำ5เซต เซตละ 20 ครั้ง ท่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้หน้าท้องของเราเกร็งนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นขาเนี่ยกระชับมากขึ้นค่ะ ท่าที่ 2 นะคะก็คือท่า plank ค่ะ จริงๆแล้วท่านี้ดูเหมือนจะง่ายนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายของเราเลย วิธีการนะคะก็คือนอนคว่ำหน้า ตั้งศอกดันพื้น แล้วยืดตัวตรงให้ขนานกับพื้น ท่านี้นะคะก็ทำ5เซตครั้งละ 1 นาที จะช่วยเสริมกล้ามเนื้อของเราทั้งต้นแขนต้นขาแล้วก็เกร็งหน้าท้องด้วย ก็คือแทบจะทุกส่วนในร่างกายของเราเลยค่ะ ท่าที่3นะคะนี่คือเกร็งหน้าท้องแบบสุด นั่งตัวงอ เป็นตัว V เหยียดขาตรง ดันเข่าเข้าหาตัวสลับซ้ายขวาทำในความเร็วที่พอดี ท่าเนี้ยก็ 5 เซต เซตละ 20 ครั้ง จะบอกเลยนะคะว่าเกร็งหน้าท้องม มากๆ ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะทำไม่ค่อยได้นะ อาจจะแนะนำให้พักบ้างไม่ต้องทำครบเซตก็ได้นะคะ อาจจะเป็น 10 หรือ 5 ครั้ง แล้วก็ค่อยๆ ฝึกนะคะ ให้มันทำต่อเนื่องได้ถึง 20 ครั้งต่อ 1 เซตค่ะท่าสุดท้ายนะคะท่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราดูมีเอวมากขึ้น เริ่มแรกเลยนะคะ นอนราบกับพื้นงอเข่าขึ้น เอนขาไปด้านซ้ายให้สุด แล้วก็ทำกลับกันเอนไปด้านขวาให้สุดนะคะ สลับไปซ้ายและขวาท่านี้ก็ทำ5เซตนะคะ เซตละ 20 ครั้ง จะช่วยต้นขาเราให้กระชับพร้อมยืดหยุ่นหน้าท้องเราทำให้เราดูมีเอวมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คหน้านิดนึง
คือเหงื่อออกนะคะเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยเหงื่อไม่น่าเชื่อยิ่งพอเราออกกำลังกายอ่ะหน้าดูรองพุงรองพื้นแป้งที่เมื่อกี้เราทาไปนะคะมันกลืนไปกับผิวมากขึ้นด้วยซ้ำไปทำให้ดูสวยกว่าตอนแรกอีกนะคะเนี่ยโดยรวมนะคะถือว่าผ่านมากจะเหงื่อไหลยังไง แต่ว่าหน้ารองพื้น makeup คือไม่ drop เลยนะคะ จะใช้ชีวิตต่อได้เลย เพราะงั้นเนี่ยสำหรับสาวคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะซื้อไอเทมที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็สามารถไปสั่งได้เลยนะคะ ที่แอดไลน์ของ Oriental Princess ค่ะเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ตรง description box ข้างล่างนี้ละกัน และนอกจากนี้นะคะโปรโมชั่นเดือนพฤษภาคมเนี่ยต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เพราะว่าจุใจสุดๆ ความพิเศษที่ 1 ก็คือลดทั้งร้าน 25% เลย และที่สำคัญไม่จำกัดวงเงินด้วย แปลว่ายิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มค่ะสำหรับลูกค้าทั่วไปนะคะ ที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกนะคะ จะแนะนำให้ไปซื้อก่อนขั้นต่ำ300 บาทนะคะแล้วก็จะได้เป็นสมาชิกฟรีตลอดชีวิตเลย และความพิเศษที่ 2 นะคะ เมื่อเราซื้อครบทุกๆ 500 บาทเนี่ยเราจะได้รับลิปสติกฟรี 1 แท่งไปเลย มูลค่าต่อแท่งก็ไม่ถูกๆนะคะ 335 บาท ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเราซื้อครบถึง 1,500 บาท ก็จะได้ฟรีไปเลย Alluring Moment Set พร้อมกับกระเป๋า Bag Alluring Moment ซื้อ 1,500 ได้ฟรีอีก 1,500 คุ้มขนาดนี้ก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งกันนะคะ งั้นวันนี้จะต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ Be safe นะคะทุกคน บ๊ายบาย